ตอนนี้ เราได้เจอนะฮะเพื่อนๆ YouTube เพื่อน YouTube ช่องหนึ่งที่หายไปกี่เดือน
3
3 เดือนไปรักษา
สวัสดีค่ะ
สุขภาพนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะโทรไปเล่า
สุขภาพไม่ค่อยดีครับ
นะฮะ
อะไรให้ฟัง
หายไป3 เดือนเป็นอะไรครับ
เป็น
เผื่อหลายท่านอาจไม่ได้
มานะ
ภูมิแพ้
ติดตามดู
ภูมิแพ้สะเก็ดเงิน
เขาเรียกอะไรนะ
ภูมิแพ้สะเก็ดเงิน
หาย
ภูมิแพ้สะเก็ดเงิน
ติดเงิน
อืม
หายดีแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนาะไม่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม ใช่แล้วก็เพิ่งเคยได้เห็นนะ
เคยได้ยินแต่สะเก็ดเงินใช่ไหมแต่นี่คือภูมิแพ้สะเก็ดเงิน
อืม ภูมิแพ้ด้วยบวกสะเก็ดเงินด้วย
ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนาะ
มันก็เลยแพ้แบบ ฉุกเฉินแบบเป็นแบบ
คือช่วงแรกเนี่ยไปหาหมอ
มันรุนแรง มันขั้นรุนแรง
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
หมอเขารักษายังไงวิธีการของเขาอะ
ก็ จะชุบน้ำเกลือ แล้วก็ให้กินยา แล้วก็ทายา
อืม อืม
อืม
นานไหมอยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงบาล
คุณพยุงนะคะสวัสดีจ้าเนาะ
2
2 อาทิตย์
3 2-3 วันนะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าจะเอาส่งตัวไปโรงบาลใหญ่ใช่ไหม
อืม
แต่ก็มา แต่ก็เที่ยวไปเอายานะเพราะว่ามารักษาที่บ้าน
อืม อืม
เพราะว่าถ้ารวมกับ คนอื่น อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ มันก็จะ ไม่สะดวกไง ก็มารักษาที่บ้าน
อืม อืม ทีนี้พอมาอยู่บ้านใครดูแลเราครับ
ก็พ่อแม่ ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหาข้าวหาน้ำอะไรต่าง ๆ
ครับ
โหอีเบะ
โอเค ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะนะคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไร ปัญหาทุกร้อยแปด สุขกายสุขใจไม่สบายอะไรก็นึกถึงพ่อแม่อืมตอนที่พี่เสืออยู่กรุงเทพเมื่อก่อนเหมือนกันนะเวลาไม่สบายคนแรกคือนึกถึงแม่
พ่อแม่สำคัญที่สุดอ่ะ อืม ใช่
<chuckles> รู้สึกโอ้ถ้าเราอยู่กับบ้านนะป่านนี้แม่คงจะต้มข้าวต้มให้เรากินหายาให้เรากิน
เวลาอะไรก็คิดถึงพ่อแม่ ใช่
เออไปตามคนมารับมาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
คือจริง ๆ อะ เวลาที่เราอยู่แบบนี้ ใช่ไหม ก็ แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง ใช่ไหมล่ะครับผม
อืม อืม
เราไม่สบาย อย่างเงี้ย เราจะ สมมุติว่าผมไม่สบาย อย่างเงี้ย ไปเรียกพี่เสือก็ได้แค่ครั้งคราวเท่านั้นใช่ไหมครับ
อืม อา
แต่พ่อแม่คือได้ตลอด
อืม คือคนที่คอยดูแลแล้วก็ support เรา
ใช่ครับ
นะตลอดเวลานั่นเองเนาะนะครับ คือแล้วตอนนี้สุขภาพเป็นอย่างไรครับ
ปกตินะ 99%
99% แล้ว
ครับผม
ครับผม ดีใจด้วยเนาะครับทัพภูนะครับแล้วจะ กลับมาทำยูทูบมาอยู่มาถ่ายช่วยงานลุงพลอยู่ที่นี่ต่อไหมยังไงครับ
ต่อนะครับ คิดว่าต่ออยู่ครับ
อ๋อ แล้วบ้านตอนนี้เช่าอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ก็พักอยู่หลังที่ดีเดย์อยู่ ผมก็อยู่นั่น
อ๋อ ครับ
แต่ก็ต้องคอยหา บ้าน อันดับแรกอะอยู่ที่อยู่ก่อน
อืม
ที่อยู่อาศัย
ครับ อืม ตอนนี้ที่บ้านทำอะไรฮะ
ที่บ้านเหรอครับของผมเหรอครับ
ที่บ้านที่
ก็ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันอากาศมันร้อน
ครับ อืม
ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนมาไหน
คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ทำอะไร
คือทำไร่ทำนา
ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกมันเนาะหน้ามันสำปะหลัง
ครับเป็นช่วงปลูกมัน
ใช่ครับ
ครับ เจ้าภาพมาแล้วนะฮะ
ครับผม โอเคครับ
ครับนะฮะก็ขอให้ทัพภูดีวันดีคืน
ครับ
100% นะฮะในเร็ววันนะฮะตอนนี้ก็ 99 แล้วนะครับผมสวัสดีพี่ติ๋วครับผมเจ้าภาพนะฮะพี่ติ๋วมาทันตั้งแต่รำเริ่มต้นหรือเปล่า <laughs> นะถ้ามาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะพี่ติ๋วนะครับ ก็มีถ่ายคลิปไปด้วยนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้อัพคลิปเนาะนะฮะ แต่สามารถกดถอยหลังไปดูคลิปตั้งแต่วินาทีแรกเริ่มต้นได้นะครับ เดี๋ยวมารับชมการรำต่อนะฮะน้องน้ำมนต์รำกับย่าชิ เมื่อกี้พี่เสือก็ได้นำ นะฮะคำก็เรียกว่าคำขอพรนะหรือว่าคำ แก้บนเนาะนะฮะที่พี่ติ๋วได้ขอองค์ปู่ไว้นะไปตั้งไว้แล้วนะครับผม
FC
ตั้งไว้ตรงนู้นนะฮะโทรศัพท์ยังไม่ได้ไปหยิบมาเลยนะฮะ พรทุกคำนะที่พี่ติ๋วได้ขอไว้ก็ได้เปิดให้องค์ปู่นะรับรู้รับทราบแล้วนะครับผม ดีใจกับพี่ติ๋วด้วยเนาะนะที่ตอนนี้หายดีแล้วนะครับ เกือบ 100% แล้วนะฮะ